สวัสดีจ้ายาย
สวัสดี
จ้า
สบายดี
มื้อนี้อย่าดราม่าเด้อพี่น้องมันเป็นคลิปสั้นๆคลิปไปลักของลาวนั่นล่ะคลิปมันลักเพอไซม่อน นี่ล่ะเจ้าของพี่น้อง <laughs> ปลูกยากบ่ยายนี่
เออก็บ่ยากเรื่องปลูกบ่ยากแต่ว่ามันมันหั้นบ่ทนหนาว
โอ้จักปีละต้นนี่นั่น
มันบ่แม่นแปดปีแล้วบ่
นั
อื่ม
นดกเนาะปีนี้ดก
แปดปี อืม แปดปี
ปีกายบ่ค่อยดกปานใด
บ่ค่อยดก เพราะว่าปีนี้มันอากาศดี มันก็บ่หล่น อืม
ดึกขอนใส่ข่อยบางยานี่
อืม
<laughs>
<laughs> มันก็บ่หล่นมัน มันได้เป็นหลายปีนี่นะ
ปีนี้ดกเนาะขนาดเก็บแน่เลยได้นี่น่ะ
อือฮึ อืม เก็บแด่เก็บกินแด่
ข่อยมาลากเก็บ
อืม
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องเจ้าของสวนตัวจริง
<laughs>
ใจดีเด้อจ้ะเด้อ
ใจดียามบ่ร้าย
<laughs>
ยายนี่ อันยามร้ายก็โอ๊ยบ่แม่นเป็นท่า
แล้วก็บ่เห็นยามหายเนาะ
อืม บ่เป็นท่าคันแม่นยามร้ายนี่ ยายนี่ผิดบ่ อัน ให้มันไปสู่กินเด้อ
ต้นนี้ต้นนี้แปดปีเนาะ
เออ แปดปีแล้ว
อันมีอีกได้พี่น้องพุ่นต้นหนึ่งทั้งพุ่น
เออไปไปเบิ่งต้นนั่น
มาเบิ่งต้นนี้ยายแต่สิพามาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้แห้งดก เห็นบ่พี่น้องเห็นและบ่ พุ่นน่ะ
เออ วิดีโอ
พูด ต้นนี้แห้งดกต้นนี้เตี้ยต่ำ
อืมต้น อืม ตำ
จนจูขี้ดินไหม
อืม
พี่ โอ้ยพูด หลายแห้ง พูด ฮ่าฮ่า หัวเจ้าของสวนตัวนี้
<laughs> เจ้าของสวนย้านมันลักเด้ เฝ้าอยู่นะ เฝ้าเช้าเฝ้าแลง
<laughs>
คนรักดีโพด
อืม
คนรักดีหลายเช้าเฝ้าเช้าเฝ้าเช้าเฝ้าแลงเลย
เฝ้าโลด
อืม
<laughs> เฝ้าได้ก็บ่อยู่ <laughs> บรดี
<laughs> เช้าเฝ้า
ตื่นนอนใหม่พี่น้อง
เช้าเฝ้าเช้าแลง
เอาแม่กี้
เมื่อกี้บ่อยากให้เข้าอั่น
บ่อยากออกกล้อง
บ่อยากเข้ากล้อง
เพิ่นเป็นบ่าวล่ะเด้
ย้านผู้สาวเห็นหวา
เอาล่ะจ้าซ้ำนี่ก็คลิปรีวิวสั้นๆเนาะจ้า นี่ล่ะเจ้าของสวน
ไปไปกิน
บัดนี้ก็สิไปแล้วบัดนี้
ไปกินแซลมอน
ไปหากินบักเพอร์เซมอนแล้วบัดนี้
หากินเพชรแซลมอนเอามีด
ไปละจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Mon Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ